ประมาณประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วตอนนี้นะครับ เราเห็นว่าโรงเรียนสะอาดน่าอยู่นะครับ เด็กเรียบร้อย การใช้คำพูดทั้งครูและก็นักเรียนไม่ได้ตะโกนใช่ไหมครับเด็กรู้หน้าที่นะครับ มีการใช้สัญญาณมือนะครับ รวมถึงระเบียบวินัยในการเข้าแถวจะเห็นว่าเด็กเขารู้ว่าเขาจะต้องเข้าแถวยังไง เดินไปยังไงนะครับ รวมถึงกิจกรรมที่อยู่ภายในห้อง เราจะเห็นว่าเด็กกล้าแสดงความคิดเห็นนะครับ แล้วก็ มีระบบของการดูแลนักเรียนโดยที่พี่ดูแลน้อง แล้วก็ในบรรยากาศของจิตศึกษาหลายคนเห็นว่ามีเด็กตั้งใจนะครับ บรรยากาศสงบนะครับรู้สึกปลอดภัย แล้วก็มีการไหว้ทักทายกันระหว่างครูและก็นักเรียนนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่เราพยายาม ส่งเสริมแล้วก็พัฒนามาโดยใช้กิจกรรมจิตศึกษาทั้งหมดเลยนะครับ เราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เราอยากให้เกิดในโรงเรียนนะครับ แต่ในโรงเรียนไม่มีหลักสูตรสอนนะ เราไม่มีหลักสูตรสอนว่าโรงเรียนจะต้องสะอาดต้องทำยังไง เด็กเรียบร้อยจะต้องเป็นยังไงใช่ไหมครับ เราไม่มีวิธีสอนนะครับ แต่เด็กพวกนี้เนี่ยจะเรียนรู้ผ่านกิจกรรมจิตศึกษานะครับเดี๋ยวมาเรามาดูกันว่าทำไมเราถึงมาเลือกใช้กิจกรรมจิตศึกษานะครับ กิจกรรมจิตศึกษานี้เรามุ่งพัฒนาปัญญาภายในก็คือปัญญาที่อยู่ในตนเองนะครับ ที่มาที่ไปก็คือเรารับ กิจกรรมนี้มาจากโรงเรียนลำปลายมาศพัฒนานะครับ โรงเรียนลำปลายมาศเนี่ยคิดค้นนวัตกรรมจิตศึกษาตอนนี้เข้าปีที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ มีการทดลองแล้วก็ ทดลองพัฒนาแล้วก็ใช้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยอาศัยหลักการของวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ได้อาศัยหลักการของเชิงพฤติกรรมแล้วก็ความเชื่อนะ เขาอาศัยว่า สมองของคนเราเนี่ยนะครับ มีสมองส่วนที่อยู่ด้านหน้า ส่วนหน้าสุดนะครับ ถ้าเราเรียนชีวะหรือวิทยาศาสตร์มาเนี่ย เราเห็นว่าสมองส่วนหน้ามีความสำคัญมากเนาะ จะคอยช่วยในการตัดสินใจหรือการวิเคราะห์ประมวลผลต่างๆ ก็คือสมองส่วนหน้าส่วนเดียวนะครับ แล้วในสมองส่วนหน้าเนี่ยก็จะมีเส้นใยประสาทนะที่เราเรียกว่าไซแนป ไซแนปก็จะมีหลายหลายล้านหลายพันเซลล์ที่คอยเชื่อมระบบประสาทเข้าด้วยกัน สมองส่วนหน้านะครับ จะต้องจะเป็นสมองที่ใช้ในการประมวลผลเพื่อใช้ในการตัดสินใจนะครับ นี้เป็นรูปภาพนะครับว่าสมองส่วนหน้าเขามีหลักการการทำงานยังไงบ้าง สมองส่วนหน้าเวลาเรารับรู้ข้อมูลต่างๆเนี่ยสมองส่วนหน้าจะรับรู้ข้อมูลก่อน แล้วก็ค่อยประมวลผลแล้วไปแสดงออกในลักษณะของเชิงพฤติกรรม เช่น ปัญหาของเด็กทะเลาะกัน เราเห็นว่าเด็กบางคนควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เกิดจากอะไรก็เกิดจากสมองส่วนหน้าของเขาไม่ได้ถูกฝึกในการตัดสินใจ เขาไม่เขาไม่เคยถูกฝึกในการยังยังคิดยังทำนะครับ หรือแม้กระทั่งการประมวลผลว่าเราทำไปแล้วเนี่ยจะส่งผลยังไงบ้าง ส่วนกิจกรรมจิตศึกษานี้จะช่วยเติมเต็มในส่วนนี้นะส่วนนี้ว่าในการทำแต่ละอย่างเนี่ยจะต้องมีการตัดสินใจ รู้ว่าเหตุและก็ผลที่จะเกิดขึ้นภายหลังเนี่ยจะต้องเป็นยังไงผ่านการฝึกใช้สมองส่วนหน้าส่วนนี้นะครับ มีงานวิจัยบอกว่านะครับเด็กที่ฝึกการตัดสินใจนะครับเลือกเนาะ ถ้าเราสองร้อยวันเนี่ยเราเปิดเทอมมาสองร้อยวันเนี่ยเราให้นักเรียนทำจิตศึกษาสองร้อยวันหรือสองร้อยครั้งเนี่ยเด็กจะฝึกการตัดสินใจทั้งหมดสองร้อยครั้งต่อปีนั่นหมายความว่า เด็กยิ่งตัดสินใจบ่อยมากเท่าไหร่เขาจะตัดสินใจถูกมากขึ้นเท่านั้นนะครับงานวิจัยบอกว่าเด็กที่ ได้เคยตัดสินใจวันละนิดวันละนิดเนี่ยครับตามกราฟเลยจะเห็นว่า โอกาสการติดการตัดสินใจหรือการเลือกในช้อยที่ถูกต้องเนี่ยในการดำเนินชีวิตของเขาเนี่ยจะสูงขึ้น แต่ถ้าเด็กคนไหนที่ไม่ได้รับการฝึกในเรื่องของการตัดสินใจนะครับ การตัดสินใจก็จะมีโอกาสที่เกิดความผิดพลาดดังกราฟเส้นสีแดงด้านล่างเพราะฉะนั้นนะครับกิจกรรมจิตศึกษาเนี่ยจะช่วยให้เด็กเนี่ยได้ฝึกตัดสินใจในทุกๆวันนะครับ ส่วนขั้นตอนนะครับว่าแล้วเราจะทำยังไงให้เด็กเนี่ย มีการฝึกตัดสินใจนะครับเราจะใช้ขั้นตอนสามขั้นตอน ที่มีชื่อว่าชงเชื่อมใช้ ในกิจกรรม ขั้นชงจะเป็นขั้นที่หนึ่งนะครับขั้นที่หนึ่งของของกิจกรรมนะครับเราเรียกว่าขั้นรับประสบการณ์ คุณครูบางท่านอาจจะใช้นิทานหรือเรื่องเล่าใช่ไหมครับเมื่อกี้ใครไปดูป หกนะครับมีครูคนไหนดูคุณครูเขาใช้นิทานหรือเรื่องเล่าครับ
เรื่องเล่าค่ะ
เป็นเดี๋ยวแชร์นิดนึงเนาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นเรื่องเล่าของคุณหมอกิตนัยที่เพิ่งเสียชีวิตไป
เป็นคุณหมอที่เสียชีวิตไป อันนี้ก็คือประสบการณ์ที่คุณครูเขาใช้ในการชงให้กับนักเรียนนะครับ หลังจาก คุณครูชงประสบการณ์ให้แล้วนะครับก็จะผ่านการใช้คำถามใช่ไหมครับเช่นคำถามที่ใช้ก็คือ เหตุการณ์เป็นยังไงบ้างมีใครอยู่ในเรื่องบ้างเพื่อตรวจเช็คว่านักเรียนเนี่ยรับรู้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยเหมือนกับคุณครูตั้งใจไว้ไหมอ่าอันนี้เป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะครับขั้นตอนที่สองขั้นเชื่อมนะครับ ขั้นเชื่อมนะครับจะเริ่มจากขั้นเชื่อมตนเองนะครับพอมาถึงขั้นนี้แล้วสมองส่วนที่เราเรียกว่าส่วนประกอบที่เรียกว่าไซแนปเนี่ยจะเริ่มทำงานแล้วนะครับ ไซแนปเนี่ยจะ เริ่ม เริ่มทำงานเนี่ยก็ต่อเมื่อมีคำถามต่อไปคำถามต่อไปส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคำถามที่ กระทบกับความรู้สึกของตนเอง คุณครูครับเมื่อกี้คุณครูป หกเขาใช้คำถามว่าอะไรครับ
ใช่คำถาม
ไม่ได้ได้จดไหมครับ
<laughs>
อ่าจด เขาถามว่าไงครับ
ก็จะถามคำถามว่าสามสิบวันสุดท้ายของนักเรียนค่ะนักเรียนจะทำอะไรเพื่อโรงเรียนแล้วก็ห้องเรียน
อ่าอันนี้ก็คือมาที่ตนเองใช่ไหมครับอ่าเด็กก็จะคิดแล้วว่าถ้าเขามีชีวิตสามวันสุดท้ายอ่าเขาจะทำอะไรบ้างใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเป็นการเชื่อมตนเองในขณะที่คุณครูถามแล้วก็ให้นักเรียนเขียนคำตอบเนี่ยสมองส่วนนี้ก็เริ่มเริ่มทำงานละหรือกระตุ้นให้เกิดการทำงานนะครับอ่า แล้วก็ได้แชร์คำตอบใช่ไหมครับอ่าแชร์คำตอบกับเพื่อนนะครับ มุมมองต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องเดียวกัน อาจจะ คุณครูจำคำตอบได้ไหม
คำตอบของนักเรียนเหรอ
อ่าใช่ครับมีมีคำตอบไหนบ้างครับ
เอ่อนักเรียนก็จะตอบว่านักเรียนอยากทาสีให้กับโรงเรียน อยากแต่งห้องเรียน อยากทำความสะอาดโรงเรียนทุกวัน โรงเรียนจะได้สะอาดได้ทุกๆวัน
อ่าอันนี้ก็คือการเชื่อมกันและกันเนาะอ่าขั้นตอนนี้นะครับจะเห็นว่าคุณครูใช้คำถามเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเอาคำตอบของตัวเองเนี่ยเข้ามาแชร์กับเพื่อนนะครับและคำตอบอ่าคำอ่าขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราเรียกว่าขั้นใช้ขั้นใช้เนี่ยคุณครูจะให้สถานการณ์มาหนึ่งสถานการณ์นะครับที่เกี่ยวเนื่องกับประสบการณ์หรือเรื่องที่คุณครูได้เล่า อ่า จะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโจทย์หรือสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเขาจริงๆคำถามสุดท้ายของคุณครูคืออะไรครับ
คำถามนี่คือเอ่อคำถามสุดท้ายก็ค่อนข้างที่จะคล้ายกับคำถามแรกนะคะก็คือจะกลับมาที่ตนเองว่าถ้าเป็น
อ่าครับ
สามสิบ วันสุดท้ายของนักเรียนเองค่ะ นักเรียนจะทำอะไรเพื่อตนเองแล้วก็ครอบครัวของตนเอง
อ่าแต่กลับมาที่ตัวเองละเมื่อกี้ยังอยู่กับส่วนรวมใช่ไหมครับอ่านี่ครับก็คือเป็นสถานการณ์ที่จะคอยให้นักเรียนได้ฝึกคิดว่าถ้ามีชีวิตสามสิบวันสุดท้ายเขาจะทำอะไรบ้างกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวอ่าอันนี้ก็หลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มแชร์คำตอบใช่ไหมครับชั้นเล็กๆเนี่ยเราจะใช้นิทานเช่นพวกนิทานที่จะมีแง่คิดอ่าเช่นนิทานอีสปอะไรพวกนี้ครับอันนี้ชั้นเล็กๆพอโตมาขึ้นนิดนึงก็จะบางอ่าบางเรื่องก็จะใช้นิทานบางอย่างหรือบางห้องก็อาจจะใช้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเช่นเมื่อกี้เป็นคุณหมอที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเช้านี้เนาะออกข่าวครับผมก็ใช้ใช้สถานการณ์จริงเลย
เดี๋ยวเหตุการณ์ในปัจจุบันที่มีสถานการณ์
ครับผม ใช่ครับใช่ครับที่เขาจะเจอจริงๆ ส่วนการเตรียมเนี่ย ของป .สี่ เราจะเตรียมเป็นช่วงชั้นก็คือว่า คุณครูช่วงชั้นที่สองเนี่ยมีทั้งหมดสี่คน ก็คือคนละหนึ่งเรื่องต่อสัปดาห์ แล้วเราสลับกันครับเราทำห้าวันเนาะ ก็เปลี่ยนกันครับวันนี้ผมอยู่วันจันทร์ผมอยู่ป .หก วันอังคารผมจะไปป ป .สี่ แต่ใช้เรื่องเรื่องเดิมนะเรื่องเดียวกันครับผม
ช่วงชั้นทำเป็นช่วงชั้น
ใช่ครับทำเป็นช่วงชั้นครับผม
เพราะว่าข้างล่างไปอนุบาลปหนึ่งสองมันก็จะง่ายง่ายลงไปนิดหน่อย
อ่าใช่ ใช่ครับผมครับ เรื่องที่เป็นปัญหาของโรงเรียนเช่น การทิ้งขยะนะครับหรือการไม่รักษาความสะอาดเนี่ยเราก็สามารถเอาเป็นมามาเป็นหัวเรื่องในการในการทำจิตศึกษาก็ได้เพราะว่าอย่างที่พอบอกเราสั่งให้เด็กเก็บขยะเนาะ ยังไงก็จะมีขยะอยู่ถ้า ตัวตัวเขาเองไม่ถูกตระหนักเนาะตระหนักจากด้านในตัวเขาเองว่าทิ้งขยะแล้วจะส่งผลยังไงบ้างเนี่ยเขาก็จะทิ้งอยู่นะครับพฤติกรรมจะเป็นแบบนั้นแต่เมื่อไหร่ถ้าเขาได้คิดฉุกคิดว่าการทิ้งขยะจะส่งผลยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างจากกิจกรรมจิตศึกษาเนี่ยพฤติกรรมเขาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ผมแชร์นิดนึงเนาะว่าตั้งแต่เราเริ่มเอานวัตกรรมนี้มาใช้เนี่ยปัญหาเรื่องของการใช้กำลัง แล้วก็ การขโมยของนะครับปีนี้ผมผมจริงๆแล้วผมดูทั้งวิชาการแล้วก็เรื่องของกิจการนักเรียนด้วยนะ ไม่มีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นในโรงเรียนเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งนะที่ที่บ่งบอกได้ว่าการการที่เด็กได้ฝึกการตัดสินใจก่อนที่เขาจะแสดงพฤติกรรมออกมาเนี่ยเขาจะมี เหมือนกับนักมวยเนาะเขาซ้อมมาบ่อยแล้วเขาก็จะรู้ว่าเดี๋ยวถ้าไปต่อยเพื่อนเนี่ยจะเป็นยังไงจะโกรธกันแล้วเป็นยังไงกับผลต่อไปอย่างเงี้ยครับผมก็จะช่วยได้ในเรื่องของการตัดสินใจในการแสดงออกมาครับผมบทบาทของครูผมเชื่อว่าผมก็เคยเป็นเนาะเมื่อก่อนผมมาตอนผมมาบรรจุใหม่เนี่ยเราจะคิดว่าการใช้น้ำเสียงที่ดัง จะช่วยควบคุมนักเรียนได้ผมว่าคุณครูหลายคนอาจจะเชื่อแบบนี้นะแต่ถ้าวันหนึ่งเราลองเปลี่ยนดูนะครับถ้าคุณครูลองใช้น้ำเสียงที่พูดเบาๆเนาะไม่ได้ตะโกนคุณครู มีท่าทีที่ รู้สึกให้เด็กรู้สึกปลอดภัยครับอันนี้ผมว่าจะช่วยช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่เด็กของเราเนี่ยตอนที่เราเริ่มทำอ่ะแน่นอนว่ามันจะเกิดความวุ่นวาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปผ่านไปเนี่ย ผมไปที่ลำปลายมาศครูใหญ่วิเชียรบอกว่ากฎของยี่สิบเอ็ดวัน ถ้าเราผ่านยี่สิบเอ็ดวันไปได้เนี่ย ระบบมันจะเป็นระบบครับแต่สิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้เลยก็คือทั้งโรงเรียนเนี่ยต้องคุยกันก่อนนะครับว่าเราจะต้องทำเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าห้องนี้ทำบ้างห้องนี้ไม่ทำบ้างอ่าอันนี้ก็จะเป็นปัญหาแต่ถ้าทำเชิงระบบทั้งหมดเลยเนี่ยห้องนี้ห้องข้างๆเขาก็ทำแล้วห้องเราก็ทำอะไรแบบนี้ครับมันจะช่วยให้อ่าให้ให้โรงเรียนของเราเนี่ยมันเข้าสู่ระบบได้เร็ว แต่วันแรกอ่ะมันไม่เป็นแบบนี้หรอกครับอันนี้ที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นปีกว่า <laughs> ครับผม ครับต้องลองก่อนครับผมแล้วประเด็นเนี้ย มันตอบไม่ได้เพราะว่าบริบทของของที่โรงเรียนกับของที่โรงเรียนของครูมันต่างกันแต่สิ่งหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือการ พี แอล ซี เนี่ยจะช่วยได้เยอะมากนะครับก็อาจในช่วงแรกๆในประเด็นของการ พี แอล ซี เนี่ยอาจจะเอาเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยเนาะพอเนาะเข้าไปเข้าไปเป็นหัวข้อในการแลกเปลี่ยนกันนะครับเพื่อช่วยในการแก้ปัญหาครับผม
ค่ะ
ครับ
คือที่โรงเรียนอิสลามเนาะเขามีเด็กต่างถิ่นพม่าเยอะแล้วก็
ครับ
การสื่อสารเนี่ยภาษาไทยเด็กอาจจะไม่เข้าใจมีแนวทางหรือว่าคำแนะนำไหมว่ามีเคยมีกรณีที่เด็กไม่เข้าใจภาษาไทยใช่ไม่เข้าใจภาษาไทยทั้งหมดอะค่ะ
สื่อสาร อ๋อครับผม ครับ ที่นี่เนี่ยเด็ก การสื่อสารที่มีปัญหาก็คือเรื่องของการการเขียนเพราะว่าจิตศึกษาก็ต้องเขียนถูกไหมครับแต่เรื่องของฟังฟังฟังไม่รู้อะไรเลยอันนี้อันนี้ผมยังไม่เจอเนาะที่นี่นะแต่จะมีเรื่องของการเขียนก็คือเขาไม่สามารถที่จะมาใหม่ๆเลยมาจากพม่าอย่างเงี้ยครับเขาไม่สามารถที่จะเขียนเขียนคำตอบของเขาอะลงในสมุดได้แต่คุณครูก็จะใช้วิธีการให้เขาไม่ต้องเขียนแต่ให้เขาตอบเลย อ่าแต่เขาเขาเขาฟังเรารู้เรื่องนะครับ แต่เขาเขียนไม่เป็นแค่นั้นเองครับในกรณีแบบนี้เนาะแต่ถ้ากรณีที่เด็กฟัง สื่อสารยังไม่ได้เลยอันนี้ค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่าขั้นตอนของการชงเนี่ย หรือการใช้คำถามเนี่ยเราจะต้องใช้คำถามเนาะเพื่อกระตุ้นของการคิดนะครับถ้าเด็กไม่เข้าใจคำถามเราเนี่ยอันนี้ลำบากแน่ๆนะครับแต่มีวิธีหนึ่งเนาะที่ที่โรงเรียนใช้ก็คือ เราเรียกว่ากิจกรรมกำกับตนเอง เป็นการฝึก คล้ายๆกับจิตศึกษาเนาะถ้าถ้าผอมาวันอังคารเนี่ยจะจะเห็น จะเป็นทั้งโรงเรียนครับจะใช้เสียงเพลงเนาะเสียงเพลงในการกำกับตนเองมีท่าทางประกอบอะไรทำนองนี้อันนี้ก็คือจะช่วยให้ให้เด็กรู้สึกตัวหรือระลึกระลึกตัวว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ได้นะครับแต่ถ้าจะให้ ไม่มีทักษะการการฟังการเขียนอ่านเนี่ยถ้ามาทำจิตศึกษาเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะยากอยู่ครับผม การแสดงออกพฤติกรรมแต่ละอย่างจะส่งผลยังไงกับตัวเองส่งผลยังไงกับคนรอบข้างส่งผลยังไงกับโลกของของเราบ้างนะครับเพื่อให้เขาเนี่ย ออกไปแล้วเนี่ยไม่เป็นภาระของครอบครัวของตัวเองไม่เป็นภาระของสังคมต่อไปนะครับ ผมเห็นเด็ก คุณครูหลายคนน่าจะเห็นเนาะเด็กเด็กช่างที่ไปยิงยิงกันแล้วก็พลาดโดนครูอะไรพวกนี้นะครับอันนี้เขาไม่ถูกฝึกถูกฝึกให้คิดว่าเวลาเขาไปทำแบบนั้นแล้วอ่ะมันจะส่งผลไงบ้างอันนี้ก็เป็นกรณีหนึ่งนะครับที่ที่บ่งบอกได้ว่าถ้าเราขาดการพัฒนาสมองส่วนหน้าในในลักษณะของการตัดสินใจเนี่ยจะพาชีวิตของเราเนี่ยนะครับไปสู่ไปสู่อีกเส้นทางหนึ่งซึ่งอย่างที่ผอบอกว่าปัญญาภายในเนี่ยถ้าส่วนตัวผมมองเนี่ยมันสำคัญกว่าความรู้ที่อยู่ด้านนอกมากๆนะครับครับผมแล้วในโรงเรียนหลักสูตรก็ไม่มีสอนเลยเนาะห้ามทิ้งขยะเลยเนาะไม่ไม่มีวิธีไหนบอกได้ว่าการันตีผลร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะทำไงให้เด็กไม่ทิ้งขยะ เนี่ยครับครับผมก็ จะคิดว่านวัตกรรมเนี้ยอาจจะช่วยผมคิดไม่ไม่กล้าการันตีเนาะว่าจะช่วยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ในระดับหนึ่งคิดว่าก็นวัตกรรมนี้อาจจะช่วยได้บ้างครับผมครับ